วิธีการเปิดทางเลือกผู้พัฒนาทำให้ปรับตั้งค่าได้มากขึ้น ในวันนี้จะมาดูกันว่า การปรับตั้งค่าทำให้การทรานสิชันนั้นรวดเร็วมากขึ้นทำอย่างไร ขั้นตอนแรกเข้าไปที่การตั้งค่า เมื่อมาแล้วให้กดไปที่คำว่าเพิ่มเติม ตอนแรก ตรงนี้จะไม่มีทางคำว่าทางเลือกผู้พัฒนา ให้เราเข้าไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อน แล้วเข้ามาที่หมายเลขรุ่น แล้วก็กดย้ำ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 ประมาณ 4 รอบ กดแบ็กกลับไป โหมดทางเลือกผู้พัฒนาก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราได้ปรับเข้าไปตั้งค่า เลื่อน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 ลงมา ให้ปรับสเกลภาพเคลื่อนไหวหน้าต่างทุกอย่าง ตอนแรกมันจะอยู่ที่ 1x 1 เท่าให้ปรับมาที่ 0.5x จะทำให้การ transition นั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นั่นเอง